ประชาชน
ส่งยังแบดแซดยัง
ไม่เคยเหรอ ช่วยผมด้วย
ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้อง
ผมจะโทรแจ้งตำรวจ วันนี้เลยคุณตำรวจ
ผมก็จะให้มาดูงานผม คุณเล่นใหญ่ไปไหมครับ
บอกนี่คุณขโมยไอ้สันในเดี๋ยวดูวันนี้ใครอยากดูมวย คุณได้เห็นแน่
โดนเอามาม่าลาดหัว
หลวงพี่ทำไงต่อไปครับ
สึกแล้วอย่ามาเรียกฉันหลวงพี่แล้วก็ถีบตกไปโน่นละ
เสือเป็นใครเห็นก็ว่าดีร้อยคนตีใครเห็นก็ว่าตาย เรื่องต่อยตีจะมีบ้างไม่เป็นไร แต่เรื่องหัวใจ พี่ไม่หนี
เสือนึกออกอ่ะ เพลง
แล้วเจอกันอัลบั้มหน้าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคนละเรื่อง
ไอ้แรมเซินเจิ้น
6 เมษาฮาเต็มคาราเบลในโรงภาพยนตร์
For centuries, our kind has stayed hidden on Earth. But darkness has found us again. Prime. This is about the fate of all living things. Unicron is coming.
Back up! Oh, I thought we were boys.
You want it? Come and get it.